ของฉันมันเยอะเว้ย
เยอะมากเลย
ตกลงตามนี้
จะไม่บอกใคร
เฮ้ยจุดประสงค์เองคืออะไรวะเนี่ย
ของฉันเหรอที่ฉันเข้ามาเนี่ยฉันอยากมีบ่อกุ้งไอ้นี่อยากเลี้ยงเป็ด
แค่นี้จริงเหรอ
ก็อยากมีเงินสักก้อนหนึ่งเอาไปลงทุนนั่นแหละจ้า
ครับ
เฮ้ยแต่ว่า
แค่นี้นะ
แต่มีอีกอย่างหนึ่งอะ ฉันเพิ่งเพิ่งอยากมีเลย
หืม
อะไรวะ
องค์หญิงอารยาฉันรักองค์หญิงอารยาฉันขอได้ไหม
เฮ้ย
พระองค์หญิงอารยา
ใช่ใช่
อ้าวถ้าอย่างนั้นจุดประสงค์เราก็ต่างกันเอางี้เรามาสัมพันธ์ทำไมตรีกันดีกว่า
เหรอ
อ่า
ตกลงตามนี้แล้วกัน
ได้ได้จ้ะ
มึงไม่พูดกูค่อยไปตามกลับมาทีหลัง
ได้แน่นะ
เออ
ไปไว้ใจไม่ได้ไว้ใจไม่ได้อะไรมึงอย่าไปไว้ใจมันกูดีมันพูดกัน
ทำไมแล้ว เออกูก็ได้ยิน
พูดอะไร
มันบอกว่าคืนนี้ลิเกเลิกมันจะขึ้นบรมราชชนนีไปสนามหลวง
เฮ้ยมันจะไปทำอะไรอะ
ไม่ทำอะไร
ไปเผาพ่อมึงมั้ง ตกลงตามนี้นะ
ตามนี้
ห้ามพูดนะ
อ่าพูดเว้ย
ไปเว้ย
มึงมายืนยิ้มก็ไม่ซื้อเหรอ
เออ
เดี๋ยวก่อนสนใจกูก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
เรื่องอะไรวะ
อีกสามวันจะแต่งงานกับมึง เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
แล้วมึงนิ่งไปทำไมเรา
ก็เข้าโซฟีกู
เซลฟี่
อ๋อเรื่องเป็นเรื่องอะไร
จะพูดเซลฟี่ก็ไม่ได้เซลฟี่ต้องกล้องหน้า
อ๋อกูไม่รู้
โอ้โหไอ้บ้านนอก
ฉลาดเดียวเรื่องอะไรเป็นไร
นี่ ก็ สามวันจะไปแต่งงานกับองค์หญิง
ก็ดีแล้วจะได้กลับบ้าน
แล้ว เราเป็นตัวปลอมแต่ว่าฉันรักองค์หญิง